ดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือ ดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือ หรือดนตรีล้านนา มีรากฐานมาจากศาสนา ความเชื่อ และประเพณีท้องถิ่นของชาวล้านนา โดยได้รับอิทธิพลจากทั้งประเทศเพื่อนบ้านและชนเผ่าต่างๆ ในพื้นที่ ดนตรีนี้ใช้เครื่องดนตรี เช่น สะล้อ พาด ขิม และฆ้อง มักถูกใช้ในงานพิธีต่างๆ เช่น งานแต่งงานและการบวช บทเพลงมักเกี่ยวกับธรรมชาติและชีวิตประจำ และยังมีบทบาทสำคัญในงานประเพณีและชีวิตประจำวันของชาวล้านนาในปัจจุบัน ลักษณะเด่นของดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือ ดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือมีทำนองอ่อนหวาน ฟังสบายใช้เครื่องดนตรีเอกลักษณ์ เช่น สะล้อ ซอ ซึง ปี่แน และกลองสะบัดชัย มักใช้ในพิธีกรรมและงานประเพณีพร้อมการขับร้องเป็น ภาษาเหนือ คำเมือง สะท้อนวัฒนธรรมล้านนา ดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือ มีลักษณะการนำเครื่องดนตรีมาผสมเป็นวงที่มีความไพเราะ อ่อนหวาน นุ่มนวลของธรรมชาติ มีการผสมผสานทางวัฒนธรรมของชนเผ่าต่างๆ และราชสำนักวงดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือ ได้แก่ วงมองเชิง วงเต็งทิ้ง วงสะล้อซอซึง วงกลองแอว วงปู่เจ วงปี่ชุม วงกลองสะบัดชัย เครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงในวงดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือที่สำคัญยกตัวอย่างได้แก่พิณเพี้ย ซึง สะล้อ กลองแอว กลองสะบัดชัย เครื่องดนตรีภาคเหนือ วัฒนธรรมดนตรีไทย มีความสำคัญ ทั้งในด้านวัฒนธรรม และสังคม เครื่องดนตรีเหล่านี้ถูกใช้ในการบรรเลง ประกอบการแสดงศิลปะพื้นเมืองต่างๆ เช่น ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเทียน ฟ้อนดาบ ฟ้อนร่ม และฟ้อนรำอื่นๆ เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือยังถูกใช้ในการบรรเลง ประกอบพิธีกรรม และประเพณีต่างๆ เช่น งานบวช งานแต่งงาน งานศพ